แม่ กินขนมปะ
อืม กิน
จะกินหรือจะนอน
กิน
กินอะไรอ่ะ
ส้มขนม
นมอะไรก็ได้ที่มี
นะขนม
ไม่เอาเอาชิฟฟ่อนไหม
ขนม
อันนั้นเคี้ยวลำบาก
เอา
กินเปล่า
นี่ไงนี่ไงฟ้าที่มันไป
กิน
ไหนกินยกแขนก่อน
ไปต่อยตำรวจ
นอนหงาย ถ้าจะกินนอนหงาย เอานอนหงายไป ยกแขนสิบครั้ง เอาไม่ใช่เอายืดๆอย่างนี้หนึ่ง แล้วก็ลง ลงแนบลำตัว อ่ะสอง ลงแนบลำตัว สาม เอาลงแนบลำตัวอย่างนี้เลยนี่แนบอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนอ่ะสามอ่ะ อ่ะยกสูงสูง เอาสองข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอามาให้แนบลำตัวเลย อ่ะยกขึ้นอีกนี่หก แล้วก็ลงงี้เลยอ่ะเจ็ด แปด เก้า สิบ วันนี้แม่ขี้โกงอ่ะ